อืม เอ้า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  เอ้าสบายดีตอนเช้า มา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 ฮ้องเพลงก่อนเอ้ยส่งกระยานแท้ว่าจงออโต้นี่นะแม่ตู้กับบ่อยู่แล้วเนาะ แม่ตู้สิไปนั่นให้เออไม่เอานี่มาเจ้ลูกเอาเอาไปเจ้เฮ็ดเวียงกันเนาะไปอีแม่เฮ็ดนี่เออผู้เดียวเด้อเออผู้เดียวผู้เดียว มา มา มาเจ้แม่มา เออ เออบ่ให้บ่ให้โอ้ยแพง โอ้ยแพงมันเด้เมืองมันเด้ เออเออดึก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 เอาเอาเอา เอาเยสิเจ้ลุงนี่นะ เจ๊ยากยากทุกคนเจ๊พระเจ๊แบบมงเนี่ยนะอู้บ่เคยเจ๊นะ โอ้บ่ให้บ่ให้บ่ให้ นี่นี่นี่ นี่ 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 ตีนอโต้อยู่ไส โอ้แฮนี่ อ่ะไปแม่พาเจมามาขึ้นหลังแม่มา แม่พาเจเดี๋ยวลูกเด้อบ่ให้ให้เด้อก็ โตมีแต่ให้โตนะ โตมีแต่ให้แท้ว่าโอ้ย อันนี้นี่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 หนึ่งจองจ้ำนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ฮะ ฮะ โอ้ย โอ้ย เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว เฮ้ยเจ๊ยากเจ๊สายเด้เนาะ อืมไปเดี๋ยว อ่า ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว อ่า เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ตายเออตาย โอ้ยยุงเนี่ยเด้ ป้าเจมงนี่เนาะ เจโคตรยากเลย เมื่อย โอ้ย อืม โอเค วิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ให้ออโต้อยู่นำแบบบ่ไห้ก็คือ การเจียใส่หลังแบบนี้แหละ ออโต้เนาะ เออบ่ไห้บ่ไห้บ่ไห้โต้แม่ฮ้องเพลงเต่าสู่ฟังเด้อ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสิแกงนอ สิแกงนอกินช่วยหาแม่จัน เอ้ยสองคูณมีนาเนี่ยมากิน เออ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวปุบปุบโผโผมันทำหัวปุบปุบโผโผ เจาะเจาะเจาะแลมาแลกกะแลกะเจาะ เต่าเอ้ยเต่า ไก่เอ้ยไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน นี่พอตัวว่าเต้ากับบ่เต้าเนาะแม่นว่ะเอาตัวเต้ากับบ่เต้า โอเม็กกะบาย ไก่เอ้ยไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย ไก่เอ้ยไก่ เอาเพลงเต่าอ่ะ เต่าเอ้ยเต่า เอวา มาวา ได้ เพลงเต้ามืดซาดมืดปีอยู่ เออเนาะ นี่ ขวัญรู้เนาะ ตอนนี้ก็คือถ้าแม่จันกับพ่อจ้อยมาแล้วอู้จังสิแต่งกินเพราะว่าบ่ได้ทุกคนออโต้ดื้อแฮง แล้วก็อยากให้แม่อยู่นำนี้ตลอดเวลาเลยเบิ่งไหมเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเลย โต กินบ่ ออโต้กินบ่ ออโต้กินข้าวบ่ ออโต้กินบ่ ปะจินเอาเพลงเต้าฟังเด้อ เอาเพลงไก่เด้อ ไก่ไก่ไก่เอ้ยไก่นะ เอาเพลงอันเอาเพลงเจาะเจาะเจาะเด้อ เอาเพลงเต้าอีกวันหนึง เอาเพลงเต้าอีกวันหนึงก่อน เต้าเอ้ยเต้า บ๊ายบาย ຫຼັບແລ້ວທຸกคน ຫຼິ້ນໄປຫຼິ້ນมาผู้เดียวอะหลับเอง อูเอามาให้ลิ้นอยู่ในแล้ว บ่นึงเหลียวไปเอ้าคือว่าไม่อิงเธอไว้แล้วก็หลับไปเรียบร้อยนี่ <laughs> ให้ที่แรกบ่อยากอยู่คอบ่ไดีหลับเองเลย นอนหลับเองเลยเต้าหัวขนาดเลย มืนตาไปมืนตามาหลับเอง ตำเครื่องใส่ก่อนทุกคน ข้าวเบื่อ นี่สิมาตำข้าวเบื่อแต่ว่าตำข้าวเบื่อเสื้อนั้นแต่ว่าเฮาสิบ่ได้ใส่อันยานางเดี๋ยวจะใส่เป็นใบผักปังแทน เอาใบผักปังมาตำแทนยานางนะ รู้สึกแบบขี้คร้านคั้นยานางเลยสิใส่เป็นเบอร์ผักปัง เห็นบอกอันนี้เป็นใบผักปังทุกคน ตำให้มันละเอียด ค่อยตำไป เดี๋ยวจะเอา อ่า ขอเอิ้นอันเดิม นั่นเสื้อก่อนเนาะ ปลาแดกใส่ก่อน ไม่งั้นเราบ่มีถุงยางวะ ใส่เดี๋ยวพุ่นละ ใส่เห็ดลงไปทุกคน แกงหน่อใส่เห็ด
เอารถก่อน จะมาหกแทนเนี่ย ไม่พูดเฮ็ดหกแท้
ออโต้
จะมาหกเนาะ โตเฮ็ดเปลืองเนี่ยเอาไว้เอาไว้จะไปตู้มาลิ้นนำ ตู้ที่มาลิ้นนำ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ตู้ที่มาลิ้นนำ เอาไว้เอาไว้ อันนี้ยังพอดีแกะวันแกะวันนี้
หืม อันนี้เป็นน้ำ ยานาง เออน้ำมันข้าวเบื่อกับอันใบอัน ใบอันนี้ก็ ใบผักปังอะเนาะ เรียกง่ายๆทุกคน อ้อมเข้าไปแบบนี้ อ้อมให้แซ่บๆ บ่ไอ้คนซื้อแล้ว ซื้อแล้วไปกินอันเบียร์ ไปนั่งกินเบียร์พุ่นละ ใส่เกลือหน่อยนึงเอาทุกคนเนาะ ตัดเกลือยังจังแซ่บเลย แกงเข้ามาอันนั้นแบบนี้นะ ให้มันน้ำน้อยๆลง ให้ทุกคน ใส่ผักเนาลงไป
เพราะว่ามีคนอยากเช่าอยู่บ่ อยู่ในหาดจะรีมีคนจะไปเช่าก็บอกว่า แม่ว่าเช่าเดี๋ยวมันแม่เมื่อแม่ก็บ่มีเงินอยู่
อืมหอมล่ะ ตำก่อนบ่มื้อนี้บ่ได้ส่วน คาเวียกติติกะได้ เริ่มเฮ็ดอันนั้นติบ่
เจ้าเห็นเราเป็นบุญเจ้า
ห้าเหรอ
ก็นอนเลยเราเอาสุเพิ่น
บ่ทันเฮ็ดเนี่ยนะซ่องมือแล้วนะไปเบิ่ง
ใส่น้ำตาลเนาะทุกคนเนาะ
พ่อมันไปหาเงิน หาเงินพอซื้อข้าวซื้อน้ำ
อืม ใส่กะปิ
โอ้ผู้เด็กก็ว่าเฮ็ดเบี้ยกันเลยก็เฮ็ดเนาะ โอ้ไปแบกฟืนแบกลงไปดามไปโจกไปเดี๋ยวทุกเล่นนะที่ท่า
ที่เจ้าเอ็ดนั่นเนาะ เอ็ดเจ้า
น้ำหนักเลือดสี่สิบสองโล
ร้อยซ้ำเฮาเลย อัน เบิ่งฝ่ายบักโตในฝ่ายลุ่มภูเขาได้ยาง
หิวทุกน้ำนี่เดี๋ยวน้ำบ่มีกิน
เออ บักโตเป็นผู้บักเยอะ
เมื่อเดือมันเจอดีมันก็ย่างเมื่อเดือมันเจอบ่ดีมันก็เก้ ตามปี ยังรอดมาได้ยังบ่ตาย มันมาเดี๋ยวนี้นะ เห็นนั่งซีกินแล้วบ่เฮ็ดตึกขี้ข้านเห็น
ผู้เด็กก็ว่าเฮานี่สบาย มาส่วนอย่างบ่ได้เอาจักตัดหญ้าเอา
มะเขือนี่น่ะคันตำบักหุ่งลวกข้าวบางเขาใส่มะเขือตัวนี้แหละ มะเขือน้อยตัวนี้นะ อืม มาเขียเขียเห็นบ่
ผู้เด็กก็มักเบิ่งนะ
เบียร์สาวจะขายแก็บเท่าไหร่ ฮะ
เบียร์ซาใครเก็บให้
เบียร์สร้างแก๊สเป็นสองแสนสองห้า
ว้าว
เท่าเด้อ อันเบียร์เบียร์ตัวบ้านเดียวมันแสนแปด
เบียร์เวียดนั่นแสนแปด
แม่นวะ
เออ
กินเบียร์
ตัวสีเขียวหั่นน่ะ เมื่อเราเอามาห้าแก๊สเขาเอาหมดเลย ผู้เคผู้เขาเคยกินน่ะ
เขาบ่ฮู้คันฮู้ให้เอาคนมาเอา
คนคน โอ้บ่พดมาซื้อเมื่อกี้นี่นะ
ฮะ
บ่พดมาซื้อเมื่อกี้นี่นะเออ
เออ มันเป็นโซ่สามแสนละเบียร์ลาว
แพงนะเบียร์ละ
เพิ่นมันเอาเทื่อละห้าป้องเขาคือเอาบ่เอาเป็นแก๊สเลยเขาก็ว่านั่นเพิ่นอันนี้
น้อยคนนะ
เออ
เออ โอ้ โตเอาโตเบิ่งไอ้ตุ๊กเด้เด้เด้ไอ้ตุ๊กเบิ่งตัวเองเบิ่งตัวเองเด้เด้ โต
เดี๋ยวโต โอ้บ่จริง เลย เลยหัวแล้วโอ้ยจะบอกแล้ว
มีตัวแปลงลูกแม่
ว้ายเลย
เออ เนี่ย
แก้พอมาก่อน
ม้าง <laughs> ม้างแล้วก็สิไปประกอบอยู่หม้องอื่นแล้วหั่นนะ อืม มักนาวอยู่กระเดือกก่อนเมื่อกี้นี่
ตู้กับมาหาว่าแม่จะถ่ายคลิป
คือมดมืออันเว้าอันว่าอยู่กระเดิดอยู่กระเดิด
เอาเป็นจังว่าซั่น
เขาเว้าไม่ขยะอยู่กระเดิดอยู่กระเดิด
ละ ว่าซื้อนะสองชั่วโมงสองแท้ บอกลามาลงเติม
แม่มักนาวหมดแล้วบ่แม่ บ่มักนาวเอ้ยเอามาแต่สวนน่ะ
ตีไอ้ตุ๊กเด้อตีไอ้ตุ๊กเนาะตีไอ้
กูไปซี่อยู่ที่คืนเดียว
ตีไอ้ตุ๊กมาตีไอ้ตุ๊ก
อืม
เฮ้ย
ก็ส้มมาได้ล่ะ
เสื้อผ้ามาให้
แต่ก็ส้มมาได้
เรียบ
ไปได้แม่เหีย เบิ่งเด้อ
นั่งมา
หึ
นั่งป่า
แปดพัน
ต่ำใส่
สี่แปดสามสิบสอง
ตำใส่ปลาหมึกตำใส่แซลมอน
มันถึงให้เล่น
เอามีนาไปล้างอันนี้ดู นี่ แซลมอนแซ่บๆแดงๆ
แดงอีก
อืมล่อลงไปเก็บใบห้อมเปรย์เลยไปเอามาเสื้อนี่หน่อยนึง เออใบห้อมเปรย์น่ะ
อ้าว อ้าว
อืม ว้าย
อ้าวเป็นเสียงโซ่เสียงเลย
ตอนตอนเนี้ย
แล้วก็พ่อมาฮักลูกมันเลย
โดย
พอเด็กอัน ไม่ได้คลิปอ่ะ
ลงไปตำแซลมอน
เลือกกินกันนอกมันต้องกิน
ตู้เอ้ย
ตู้เอ้ยมาเด้อ
เออห้องประตูเอ้ย
น้ำตาไหลเป็นไส้เลือดอยู่เกมก็เฮิมนา
ตู้เอ้ย
เทียมเนาะป่า
อ่ะมันเนี่ยแซ่บ
เรื่อง ลายคุยทำไมครับ
กินทอดมันเอาไปกินทอดเอา
เอาข้าวเลยคุณคะ
อืม
โอ้ย
บากกองบอก
ไปลง ซับ
กับมือหมูเออ
นี่ผัว
อืมโอ้ย เอาอย่างนั้นเลย
มันกินซี่เราหมดรถจนเนาะ
ไม่เหรอ
พ่อ พ่อ กินข้าว
น้อยก็มักให้เราเมีย
เมื่อเมื่อละดีนางซื้อมาเต็มเลย
ซื้อไม่หรอวะ
อืม
มาช่องเถอะ
ลูกซื้อให้แม่ขายหมดละ
อืม
แล้วนางคำซื้อก็หมดละ เขาอยู่แต่หันก็อยู่เนินมันมีหรอ
จะเอามาไหม้เหรอซื้อ
ดับมันก็แซ่บก็แบบ
บ่เผ็ดตัวดับ
ตัวเรื่องเขาแซ่บ
เริ่มแพง
บอกเขาทำเรื่องมันแซ่บ
ตัวเรื่องแซ่บกว่ามันเผ็ดกว่า
ซื้อเยอะ เออซื้อลูก
ตัวนั้นเป็นซื่อมันมันบ่เผ็ด
มีปลาแซลมอนไหมปลาทูแซ่บ
อ่ะ
มันจะกินเรื่อง
โอ้ต้นใหญ่เถอะนางเลย
แซ่บก็เดี๋ยวมัน
มันต้นเยอะ เออต้นเยอะ
เบิด
มันมันเนาะ
ต้องกินกับน้ำแบบนี้สดๆแบบนี้
อืม
งานไปถ่ายนั้นจะไปกินอะไร ใครเป็นทาสกินจุแก้วส้มนะ อ้าว
คือวาซาบิ
นี่นอน
ถ้ามันได้เลยแล้วมันได้แล้วมันก็ยิ่งทำให้มันก็เป็นที่
ยังบอกม่วนเลย
อืมมันจะสั่งเรา
ช่วยมือปังเศร้าให้นั้นเลยให้ไปให้มารับเอง
มันเป็น หม้อให้เฮา เฮาต้องเอาไปตอนเมื่อมันกำลังแตกอันนี้มันเซาแตกมันตัก
ไปซีมันแม่ ซีออก อืมแล้วเอาเอาอันนี้ ที่ข่วยเนาะที่ข่วยชื่อ เอา
มักกินแล้วปีหน้าเอาเอสได้
กินแล้ว
เอาเอ๊ะ โอ้เขาอุ่นยามนี่มันก็พอได้กินอยู่ กินได้กับบดีก็
แรงมันเป็น
แล้วก็นอกไพ่ออกเลย คนต้องไปคุดเนาะ อยู่ซื้อละห้องผู้เดียวเอง เล่นรถกับแง่นอีกแล้ว บริซ่อนในเรื่องรถว่าเฮ้ยแง่นแง่นหันเฮ็ดเอง
เจ้าก็ฮูเด้สักวันมัน นอนแล้วมันจะไปเช้าหมดตูน
นอนแล้ว ไปให้นั้นบักเบี้ยวันให้เบี้ยวันละให้
ตัว
ยาน มันก็เลือกที่อยู่แล้วก็มันเยอะ
อืม คือเอาไปเลยมันจะไปแล้ว
อืม
มันฮู้ภาษาแล้วมันก็สิบ่อยากอันนั้น
มันก็ลิ้นจนเมื่อยเลยมันปิ้นไปพุ่นมาขาย
จ้อยนอนอะไรอ่ะ นี่ข้างนอน
ได้
นอน
ตื่นจริง
ว่า แต่จี้จะแค่ตายอย่างเลยแล้วก็อย่างสองปี ตัวของเฮาตัวอีพ่อมันกินสองปีเนาะ
มันไล่กัน
มามา ที่เธอค่ายให้เราก็แล้วไม่ได้
เดือนเดือนห้าเดือนหกคนใดตามเที่ยวใด บ่ได้ยากบ่ได้หันมีผู้ใดจอง
อันยามันทองมันพอก็มันอยู่บ้านเขาเดิน ไม่พอ
แม่ห้าร้อย บ่พอ ซื้อเอาอีก
ซื้ออยู่คุณหรอบอก แพงปะ
สามสิบห้า
ไปเบิกละบาท
ย่างผัดเด็ดเด็ดนี้จะเฮ็ดหรอก
อืมอายุกำลังเฮ็ด
ซ้ำนี่เป็นไทยวะนะ
มันไม่มีเวลานะบักทอง
ฮัลโหลมันบ่เคยอยู่นำเฮาเฮาเอ็ดเฮาก่อน
อืม นั่งใกล้กดไป
คันอยู่นำเฮาบ่ได้ยากเห็นบ่คืออันนี้
อืม
นั่นเฮาบ่ได้มีเวลาคือกันเฮาก็มันบ่ล่ะ ที่ปลูกนี่สิไปปลูกให้อยู่ เอาสิแล้วแล้วกันบ่
อันที่เฮ็ดก็ต้องมัน เรียก